สมภารจโลกาธิปติสหัมปติกตัญชลีทิวลังราชคา สันติทะสัตตาราชคาชาติกา เตเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนัง ติ วันนี้เป็นวันธรรมสวนะวันพระ ก็ขอให้พวกเราท่านทั้งหลายที่ได้ตั้งใจ เพื่อมาบำเพ็ญบุญกุศลของเรา เพื่อจะสร้างฐานให้เกิดขึ้น กับกายวาจาจิตใจของเรา ฐานคือสติคือผู้รู้ เมื่อเราเข้ามาถึง สติเข้ามาถึงผู้รู้แล้วเราก็จะน้อมนำเอา มาดำรงไว้ในกายของเราจิตของเราโดยการกำหนด ลมหายใจ เป็นที่ตั้ง พวกเราก็มีลมหายใจเข้าหายใจออกกันทุกรูปทุกนาม เพื่อจะนำสติของเราให้เป็นพื้นฐานรองรับให้เกิดเป็น ข้อปฏิบัติที่จะนำเข้าไปสู่ความรู้ความเข้าใจ เมื่อเรากำหนดตั้งสติคือผู้รู้ ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกรู้นั่นคือเราเอามาตั้งไว้ในกายของเรา ท่านให้เอากายของเรานี่แหละเป็น ที่ตั้ง สติตั้งไว้ในกาย เหมือนกับท่านให้ข้อพิจารณาว่าเห็นกายในกายของเรา ซึ่งเป็นสติปัฏฐานทั้งสี่ <coughs> เรียกว่ากายาสติปัฏฐาน เอากายเป็นที่ตั้งของสติพิจารณาเห็นกายของเรา กายของเราภายนอกเราเรียกว่ากว้างยาววาหนาคืบ ตั้งแต่ปลายผมถึงปลายเล็บ เราเอากายของเรายกขึ้นเป็นกรรมฐานเป็นการงานของใจ พิจารณาเห็นกายของเราว่ากายของเรานี้แล เต็มไปด้วยสิ่งต่างๆภายนอกที่เรานำมาแสดงนำมาทำความเข้าใจ ผมขนฟัน หนังเนื้ออะไรต่างๆซึ่งเป็นกรรมฐานเป็นการงานของใจ เอามาพิจารณาแยกแยะให้เราเห็นส่วนต่างๆของกายนี้ เมื่อเราแยกแยะออกเราก็จะเห็นอาการ32ที่เรามาพิจารณาว่าผมขนเล็บฟันหนังเนื้อตับไตไส้พุงอาหารใหม่อาหารเก่า พิจารณาไปอย่างนี้ เรียกว่าเรามาแยกออกให้มันเป็นสัดเป็นส่วน เมื่อเรานำมาประกอบกันเข้าเราเรียกว่ากาย อันนี้ส่วนที่เราเห็น เมื่อเรามาทำความเข้าใจแล้วเราก็จะทำความเข้าใจต่อไปว่ากายของเรานี้ผมขน เล็บฟันหนังเนื้ออะไรต่างๆที่อยู่ในกายนี้ เต็มไปด้วยของปฏิกูลไม่สะอาดมีประการต่างๆที่เรานำมาพิจารณา เราเห็นความ เป็นจริงอย่างนี้ เมื่อเราเห็นว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆนี้เราอยู่ได้ด้วยการ ชำระ อย่างเราชำระทางกายของเรา มีการชำระให้เพื่อให้เราอยู่ได้ในสังคม เมื่อเรานำมาชำระก็เรียกว่ากายของเราก็ได้รับ ความสะดวกความสบาย เมื่อเรามาพิจารณากายนี้ต่อไปเราก็พิจารณาว่ากายนี้สักแต่ว่าธาตุ เป็นธาตุโดยธรรมชาติ ธาตุโดยธรรมชาติก็มีธาตุลมธาตุไฟธาตุน้ำธาตุดินนี่เราแยกกายของเรา ให้เห็นเป็นสักแต่ว่าธาตุทั้งสี่ ลมไฟน้ำดิน เมื่อเรามาแยกให้เห็นกายนี้ว่ามันเป็นสักแต่ว่าธาตุโดยธรรมชาติ มันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนี่แหละที่เราว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไป อันนี้เป็นธาตุที่เรามองดู เราก็เห็นกายในสักแต่ว่าธาตุเป็นธาตุโดยธรรมชาติ เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้ว สิ่งที่มันมาอยู่กับกายที่พวกเราทั้งหลายไม่มีความต้องการไม่มีความปรารถนาก็คือความเจ็บความแก่ความตาย ซึ่งทุกคนก็ไม่สามารถที่จะไปหักห้ามได้ เราไม่เอามันก็ได้เพราะมันอยู่กับธาตุ คือธาตุมันเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เกิดขึ้นมาแล้ว มันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปมีเจ็บมีแก่มีตายไป ให้เห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้เราก็จะมีความเข้าใจในเรื่องของกายสติ เมื่อเราเอาสติมากำหนดรู้ดูกายแล้วก็จะเห็นเป็นธรรมชาติอย่างนี้ ต่อมาท่านก็เห็นความเปลี่ยนแปลงท่านเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายภายนอก มันก็มีการเปลี่ยนแปลงอย่างนี้อย่างเราเกิดมา มันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆหมุนเวียนเปลี่ยนไป เหมือนกับเป็นฤดูกาล ฤดูกาลมันก็เปลี่ยนแปลง อย่างฤดูร้อนฤดูหนาวฤดูฝน นี่มันมีการเปลี่ยนแปลงในฤดูดินฟ้าอากาศเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุตามปัจจัย ทางภาษาของธรรมะท่านเรียกว่าเวทนาคือมันมีการเปลี่ยนแปลงไป เมื่อมันมีเปลี่ยนแปลงไปมันก็มีเวทนาอีกอันหนึ่งซึ่งเราเรียกว่าจิตใจของเรา มันก็มีความรู้สึก เรียกว่าสุขก็ดีทุกข์ก็ดี อันนี้เป็นเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านความรู้สึก เรียกเวทนาภาษานี้ท่านเรียกว่าเวทนามีสุขมีทุกข์อันนี้เป็นภาษาของความรู้สึก มีเวทนาเปลี่ยนแปลงไปแล้วที่ เป็นเวทนาที่เป็นธรรมคือมันไม่สุขไม่ทุกข์หรอกมันเป็นธรรมอยู่ แต่เราเอามาสมมุติเป็นภาษาโลกว่าสุขกับทุกข์เนี่ยมันเป็น ภาษาโลกเป็นภาษาความเปลี่ยนแปลงของโลกเรียกว่ามีร้อนมีเย็น มีสุขมีทุกข์ อันนี้เป็นภาษาของเวทนาความเปลี่ยนแปลง จิตใจของเราก็เหมือนกันมันก็อาศัยความรู้สัมผัส เรียกว่าจิตสัมผัสมารับรู้ในความเปลี่ยนแปลงนั้น ท่านเรียกว่าเห็นจิตในจิต ของเราที่มารับรู้แล้วก็มีความรู้สึกไปตามความเปลี่ยนแปลงนั้นแหละ เราเรียกว่าเห็นจิตเห็นธรรมที่มันเปลี่ยนแปลงไป เมื่อเรามาสรุปแล้วว่าธรรมทั้งหลายเนี่ย เห็นธรรมในธรรมมันก็อยู่ในสติปัฏฐานทั้งสี่มีกายมีเวทนามีจิตมีธรรม นี่พิจารณาอย่างนี้เราเรียกว่าเรา เป็นผู้ตั้งอยู่ในสติปัฏฐานทั้งสี่พิจารณาธรรมอยู่เนืองนิด ทำให้มันเจริญคำว่าทำให้มันเจริญคือทำให้มันมากขึ้นให้มันมีความพัฒนาขึ้นมีความรู้เข้าใจมากขึ้น เราเรียกว่ามีความเจริญขึ้นในด้านของความรู้เรียกว่ารู้ด้วยสติ เมื่อเอาสติมาตั้งแล้วก็มีความรอบรู้ในสังขารทั้งหลายเนี่ยตามความเป็นจริง ต่อไปเราก็จะเป็นเหตุให้เรามาเรียนรู้แล้วก็เราจะได้ละ คำว่าละก็คือละความเห็นที่เราเข้าไปเกี่ยวข้อง เห็นอยู่ในรูปเราไปยึดมั่นว่ารูปเป็นเราเป็นเขา เป็นเราเป็นเขาเป็นของเราเป็นของเขาเราก็สามารถที่จะเห็นว่ามันเป็นธาตุโดยธรรมชาติ ทุกคนก็มีธาตุเป็นที่ตั้ง ธรรมชาติมันก็อยู่กับเนี่ยกับธาตุเนี้ยเราไปเห็นความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะอยู่กับเราอยู่กับเขา เห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ ความรู้สึกที่เข้ามารับรู้ว่าสุขว่าทุกข์รู้ความเปลี่ยนแปลงของโลกภาษาโลกภาษาธรรม เราเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เราก็จะเกิดความรู้ความเข้าใจความลดความละ ทิฏฐิคือความเห็นมานะคือความถือไว้ว่าเป็นตัวเราเป็นตัวเขา มันก็จะเบาลงมามันก็จะมีความเข้าใจ มันจะเป็นเหตุให้ละการยึดมั่นถือมั่นเรียกว่าอุปาทานขันธ์ เป็นตัวยึดมั่นถือมั่นทำให้เรา เป็นผู้ที่แบกความรู้สึกที่เข้าไปยึดเอาไว้ว่าเป็นของเราของเขามีอัตตามีตัวมีตน เมื่อไปยึดอย่างนี้มันก็เกิดความรู้สึก ที่มีความยึดมั่นถือมั่นเมื่อความยึดมั่นถือมั่นมีมันก็เกิด ความพอใจความไม่พอใจ เมื่อความพอใจความไม่พอใจเกิดขึ้นถ้าเราหลงอยู่ในความรู้สึกอย่างนี้ ก็จะทำให้เรามีความโลภมีความปรารถนาต้องการอยากได้สิ่งนี้ไม่ได้สิ่งนี้ก็เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ เรียกว่าตัณหาความอยาก ตัณหานี่เองจึงเป็นที่มาของเหตุให้เกิดทุกข์พวกเราทั้งหลายก็ไม่เข้าใจไม่รู้เท่าทัน เพราะว่าเราไม่ได้เจริญสติเราไม่ได้เจริญปัญญาของเราเพราะฉะนั้นการปฏิบัติภาวนา จึงเป็นที่มาของการที่จะตัดให้เราตัดบ่วงของการไหลเวียนของกิเลส เครื่องเศร้าหมองเครื่องเหตุนำมาซึ่งความเดือดร้อนซึ่งความวุ่นวายในใจของเรา เมื่อเรามาหยุดดู ท่านต้องบอกว่าสูทั้งหลายจงมาดูโลกนี้ อันตรการตาดุจราชรถที่คนเขาหมกอยู่แต่ท่านผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ เมื่อเรามากำหนดรู้ดูจิตดูใจของเราเห็นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น เห็นอารมณ์ที่มันเข้าไปเกาะเกี่ยวในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในสัมผัสในอารมณ์ เราก็จะได้รู้ว่าอันนี้มันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปมันไม่เที่ยง ถ้าเราไปยึดเอามาไว้เป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขามันก็เกิดความรู้สึกเกิดความรู้สึกที่มีความทุกข์ ก็ไปยึดเอาโลกนะภาษาโลกมาเป็นเรา ท่านจึงว่าให้อยู่กับโลกแต่ว่าอย่าติดกับโลกนั้น ให้วางโลกตามความเป็นจริง เพราะโลกเป็นภาษาของธรรมะที่เราเอามายึดไว้ว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นสุขเป็นทุกข์ ภาษาโลกท่านจึงไม่ให้เดินในทางนี้ พระพุทธเจ้าท่านจึงให้เดินในทางของพระอริยเจ้าคือผู้ที่ปล่อยผู้ที่เข้าใจไม่เข้าไปหาที่สุดสองอย่างนี้ สุขมันก็เป็นภาษาทางโลกมันเป็นทางของโลกทุกข์มันก็เป็นทางของโลก เราไปเดินอยู่ในสองทางนี้มันก็นำมาวนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่สามารถที่จะออกจากวงเวียนนี้ได้ ถ้าเรามารู้มาเข้าใจแล้วก็อยู่ในทางของอริยมรรคคือทางสายกลางที่ไม่เข้าไปหาทั้งสองอย่างนี้ เพียงแต่เรารู้ว่านั่นเป็นทางของโลกเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปสุขเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปทุกข์เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ถ้าเรามองเห็นอย่างนี้เราเข้าใจอย่างนี้จิตของเราก็จะอยู่ในความเป็นกลางความว่าง ความปล่อย มันก็จะหลุดออกมาจากความรู้สึกเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในทางนี้ เพราะฉะนั้นเราเดินทางเป็นผู้ที่มีความสงบเป็นที่ตั้ง มีความเข้าใจโลกตามความเป็นจริงเหมือนกับเรามีความรู้สึก ทางกายของเราเมื่อโลกมันเปลี่ยนแปลงไปอยู่ในฤดูกาลร้อนกาลหนาว มันก็มาเป็นบางครั้งบางคราวเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็หายไป เดี๋ยวก็ร้อนมาเดี๋ยวก็หนาวมา เดี๋ยวก็ความรู้สึกสุขมาความรู้สึกทุกข์มามันไหลเวียนมาอย่างนี้ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราก็จะสามารถปล่อยสามารถวางว่ามันเป็นธรรมชาติเป็นธรรมดา เป็นภาษาธรรมะเพราะฉะนั้นเราอบรมจิตใจของเราให้อยู่กับธรรมะ อบรมจิตใจของเราให้อยู่ในศีลในธรรมนี่แหละ เรียกว่าการปฏิบัติธรรมการปฏิบัติภาวนา เมื่อเวลาที่เรามีโอกาสเราพยายามตั้งสติฝึกสติให้อยู่กับกายเห็นกายในกายเห็นจิตในจิตเห็นเวทนาในเวทนาเห็นธรรมในธรรม อยู่ประจำ เมื่อเราพิจารณาอยู่เส้นทางนี้ท่านเรียกว่าเจริญให้มัน สติบริบูรณ์สมบูรณ์แล้วมันก็วิมุตติ คำว่าสมมุติมันก็รู้จักสมมุติแล้วมันก็สามารถที่จะละเว้นจากสมมุติกลายไปเป็นวิมุตติหลุดพ้นจากสมมุติ สมมุติภาษาในโลกนี้ เป็นภาษาของโลกเป็นภาษาสมมุติที่เรานำมาใช้ ให้เกิดความรู้สึกเห็นให้รู้สึกมันมีตัวมีตนมีรูปมีเขามีเรา มีสุขมีทุกข์อันนี้แปลว่าเป็นสมมุติ ของโลกเนี่ย เมื่อเวลาเราหลุดพ้นจากสมมุติของโลกมันก็กลายเป็นวิมุตติหลุดพ้นหลุดพ้นด้วยปัญญาความรู้เห็นตามความเป็นจริงนี่แหละ เราจึงจะจิตใจของเราถึงจะสงบเป็นธรรม ปฏิบัติไปอย่างนี้ ผู้ใดถึงธรรมผู้นั้นเห็นตถาคตผู้ใดเห็นตถาคตผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมชื่อว่าเห็นเราที่พระพุทธเจ้านั้นตรัสเอาไว้อย่างนี้ ก็ขอให้พวกเราพวกท่านทั้งหลายจงบำเพ็ญจงภาวนาจงสามารถ นำสติของเราให้บริบูรณ์สมบูรณ์สมกับความมุ่งมั่นปรารถนากันที่เราตั้งใจไว้เพื่อจะดับเหตุ คือดับความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ความทุกข์ไม่ได้อยู่ที่ฟากฟ้าความทุกข์ไม่ได้อยู่ข้างภายนอก ความทุกข์อยู่ที่จิตของเราเห็นผิด จาก ความเป็นธรรมเพราะฉะนั้นเมื่อจิตของเราเห็นถูกต้องมันก็นำความวิมุตติหลุดพ้น ให้หลุดพ้นจากสมมุติเมื่อหลุดพ้นจากสมมุติก็กลายเป็นวิมุตติหลุดพ้นนะเป็นเห็นสัจจะคือความจริงนั่นแหละ เมื่อจิตมันเป็นความจริงเมื่อมันถึงความจริงแล้ว มันก็อยู่ด้วยความสงบอยู่ด้วยความร่มเย็น เพราะฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายจึงปฏิบัติสมาธิภาวนาให้มีการสมาธิให้มีการภาวนา เพราะว่าบุญความสุขอันเกิดขึ้นจากการภาวนาท่านบอกว่าเป็นสูงสุดแล้ว สูงสุดของบุญแล้วคือการภาวนาเจริญภาวนานี่แหละ ก็ขอให้พวกเราทั้งหลายตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญทานศีลภาวนาของเราให้บริบูรณ์สมบูรณ์ ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนากันทุกท่านทุกคนเทอญ